ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็มาก็ช่วยทำให้คนติดอยู่นะครับ ดูดีขึ้นนะครับ <laughs> ก็
ค่ะ <laughs> โอ้ใครจะไหน
สบายใจกันขึ้น
ค่ะมาซะบ้างเนาะ
นะครับ ไม่ใช่ว่าหุ้นขึ้นก็เครียดหุ้นลงก็เครียดนะฮะ
อืมค่ะ
มันขึ้นมาก็เราก็ดูนะครับพอดูอย่าง
ค่ะ
BBL ขึ้นมาเนี่ย ช่อง bid offer ก็ไม่ได้วางนะฮะ
ค่ะ
เราก็ลากราคาขึ้นมาบวก4.50 บาทอย่างนี้เรามีอยู่ก็ผ่อนขายไป
อ๋อ ผ่อนพี่นิพนธ์ยังให้ผ่อนขายอยู่
นะครับ ผ่อนขายไปนะฮะคืออย่าไป
อืม
คือหุ้นขึ้นแล้ว volume แบบนี้นะครับ เราอย่าไป คิดว่ามันจะต้องขึ้นไปแรงๆนะฮะ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องบอกว่ามันขึ้นต่อไปได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นต่อไปถึงไหน แนวต้านก็13 1338นะครับ
1338นะคะคุณผู้ชม
คือ high เดิมนะครับ
ค่ะ
แถวนั้นนะครับ
ตัวฟิวเจอร์แรงมาแล้วนะ
ส่วน future พอมันที่เราบอก stop loss 900.6 ใช่ไหมครับ
900.6 นี่มาหรือยัง
900.6 ก็คือมันเลยจุด stop loss มาแล้ว ก็คือพอมันเลยก็ต้อง stop loss ใช่ไหมครับ
907 ตอนนี้นะคะ
907เนี่ยคราวนี้ถามว่า stop loss แล้วมาทำยังไง คือคนที่ short มาใช่ไหมครับมันอาจจะขึ้นไปได้ถึง 911 นะครับ เราก็ดูแล้วอาจจะกลับมา short ที่ตรงที่เดิมก็ได้ที่เรา stop loss ไปก็ได้นะครับ ถึงว่าตามกฎของคนที่ short มาก็ต้อง stop loss ไปก่อนถูกไหมครับ เพราะมันผ่าน 900.6 ขึ้นมาใช่ไหมครับ คือเป็น high เดิมของมันนะฮะ คือคนเล่นสั้นก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
พอมันผ่านเนี่ยนะครับ 900.6 นะครับ ก็ต้อง stop loss นะครับ
ตอนนี้คือ
แล้วคราวนี้กลยุทธ์ว่าจะ long เข้าไปไหม ผมคิดว่าไม่ใช่ long นะฮะ
อืม
ไม่ใช่ long เพราะว่ามันเป็น discount เหลือแค่ 5 จุดเอง discount มันเหลือแค่
ค่ะ
5.98 จุดนะฮะ มันเหมือนกับว่า ถ้า discount มัน 15 จุดนะ long ได้เปรียบ อันนี้มันเหมือนกับว่า short เนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่ sentiment มันยังขึ้นอยู่นะครับ แล้วมันอาจจะขึ้นได้ถึงประมาณ 9911 นะฮะ
911นะคะ
ใช่ก็สอดคล้องกับเซตที่จะขึ้นไป
ค่ะ
1338 นะครับ ถ้าผ่านตรงนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
1338 ค่ะ ก็อย่าเพิ่งลองนะคะ
คือถ้า long เนี่ยคือถึงว่ามันต้อง long มาจากตอนที่ stop loss ถูกไหมครับ
ค่ะ
stop loss กับจุด long ในจุดเดียวกัน แต่เราอาจจะ
ค่ะ
long แล้วก็เล่นสั้นๆแล้วก็ปิดไปเลย ผมยกตัวอย่างว่าเรา short มา 890 นะครับ พอ 900.6 เนี่ยเรา stop loss แล้วเราก็ long เข้าไปนะฮะ พอมาถึงแถวๆเนี้ย 907 908 แล้วก็ปิดไป เราจะเห็นว่าความเสียหายมันก็ลดลงถูกไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ stop loss เนี่ยมันก็จะมีปัญหาละถูกไหมครับ
มันจะพัวพันละ
มันจะพัวพันแล้วว่าจะตรงลงจะเอาไงดีนะครับ
มันจะเริ่มสึกอาการไม่แน่ใจเยอะ
มันจะเริ่มออกอาการแล้ว
ค่ะไม่ชัวร์
ว่ามันผิด หรือเปล่านะอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็แต่ถ้าถามว่ามันผิดไหมก็ดูจาก ตัว volume ของตลาดก็ไม่ได้มากนะครับ อันที่สองก็คือว่า discount basis เนี่ยมันเหลือแค่5จุด แสดงว่าไอ้ขา long เนี่ยก็ไม่ใช่ได้เปรียบอะไรมากมายหรอกนะครับ วันจันทร์ที่เซ็ตขึ้นไปได้เนี่ย future อาจจะไม่ไปแล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ เพราะฟิวเจอร์
ใช่ แต่เซ็ตขึ้นมานี่ผมว่ามันก็ดีนะครับ ขึ้นมาก็ <laughs> ลงแบ่งขายนะครับ เราไม่ขายหุ้นหมดพอร์ตแล้วนะครับ เราพูดมาหลายวันแล้วนะครับ
ค่ะ
เราแบ่งขายแล้วการลงรอบหน้าเนี่ยเป็นการลงเพื่อที่จะซื้อละ นะครับ
แล้วเมื่อเช้าที่พี่พูดถึงสัญญาณหลอกเหรอคะ
อืม
มันก็ยังเป็นสัญญาณหลอกนะฮะ มันเป็นสัญญาณซื้อที่อยู่ในแนวโน้มขาลงอ่ะคือหลอกไม่ถึงว่าหลอกแป๊บเดียวไม่ใช่นะครับมันก็สามารถหลอกไปถึง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
1,350 ก็ได้นะ
1,350 นะคะ
ก็ได้แล้วก็ลงก็ได้นะครับ
สมมุติถ้าในส่วนของท่านที่มา888นะคะ
ครับ
ถ้าทนหรือว่ายังไงฮะไม่ต้องทน
คือพอมันไม่ใช่ stop loss แล้วเนี่ย เราบอกว่าถ้าเราไม่ stop loss เรามาแก้ปัญหาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็จะแก้ยากถูกไหมครับ
นะอืม
มันแก้ยากแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาเราบอกต้อง
ค่ะ
stop loss นะ90คือวิธีของเราอ่ะ
ค่ะ อืม
เราเป็นวิธีที่ stop loss
ค่ะ
เราไม่ใช่วิธีที่แบบว่าไป square ไป spread หรือว่าไปเติมเงินเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นในการแนะนำการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราเราใช้วิธี stop loss เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลยุทธ์ของเราคือไม่ถึงว่าวินัยของเราอ่ะ เราใช้วิธี stop loss เนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำลงทุนเนี่ยหรือใครก็แนะนำก็ต้องไปถามว่าเขาเล่น future นะเขาเล่นแบบไหน
ค่ะ
เขาใช้ spread square แล้วเขาปลดยังไงก็ถามให้ละเอียดนะครับหรือว่าเขาใช้วิธีเติมเงินนะใช้บัตรเติมเงินกี่ใบ
ค่ะ
นะครับแต่ของเราเนี่ยก็คือว่าเราไม่เล่นสวนเทรนที่เป็นเทรนของ
ค่ะ
daily trend หรือ daily chart นะฮะ ถ้าจะเล่นสวนเทรนในเป็นเทรนที่เป็นแต่ตอนนี้มันเป็นเทรนลงแล้วเราไปเล่น long ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะเล่นจบใน
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็ยังเล่นเป็นเด้ง short พอเด้ง short แล้วเนี่ยไอการที่ขึ้นมันยังขึ้นได้อยู่ เราก็ต้องใช้วิธี stop loss stop loss เนี่ยมันไม่ถึงกับ short against port นึกออกไหมครับเพื่อที่เราจะกลับไปรอไป short ข้างบนใหม่
อืมค่ะ
คราวนี้พอมันเปลี่ยนเทรนขึ้นมาเราก็เริ่มเกมใหม่ถูกไหมครับตอนนี้เรา stop ไปแล้ว stop loss ไปว่าหยุดการขาดทุนชั่วคราวนะครับที่ 900.6 เนี่ยเราต้อง stop loss ไปแล้วแต่เราจะ long ไหมเนี่ยเป็นเรื่องของเรานะครับสไตล์ของเราเราคือไม่ long นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เราไปรอ short ข้างบนใหม่
ค่ะได้ค่ะคือ
คราวนี้รอ short เมื่อไหร่
ค่ะ
ถ้ามันไม่เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้น นะครับ แล้วมันก็จะทำสัญญาณกลับตัวลงมาถูกไหมครับเราก็จะเริ่มไป
ค่ะ
short ใหม่ ผมสรุปว่าสมมติมันขึ้นไป930นะครับเรา stop loss ไปที่ 900.6 แล้วมันวกลงมาที่925เรา short เนี่ยเราจะเห็นว่าเรา save ไป20จุดถูกไหมครับ คือเราไปถือ position short ที่อยู่ข้างบน เพราะ
ค่ะ
ถ้าถึง930เนี่ยยังไม่เปลี่ยนเทรนไปขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่การที่ขึ้นไป930เนี่ยถามว่ามันเปลี่ยนมันขึ้นไปได้ไหมมันขึ้นไปได้แต่มันไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็น up trend มันจะ ลงอยู่นะครับ
กลยุทธ์ของพี่นิพนธ์หมายความว่าเสียเพื่อที่จะได้
เพื่อที่จะถอยไปข้างบน คือเราจะเล่นขาเดียวเลยเราจะไม่เล่นสองขานะครับแต่ใครที่เขาเก่งแล้วนะครับคุณม่อน
ค่ะค่ะ
stop loss แล้วเขา long กลับไปเลยเลยนะครับ
อืม
long กลับเข้าไปก็ถือไปก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นเราก็คือว่าเรา
ค่ะ อืม
long กลับไปเพื่อแก้ position 908 เราพอใจแล้วเราปิดเราก็บอกว่าแทนที่เราจะขาดทุนถูกไหมครับ988เนี่ยขาดทุนมาถึงตรงนี้20จุดเราก็โดนแค่8จุดหรือ10จุดเองถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ไปเริ่มต้นใหม่ นะครับอาจจะนั่งตั้งสติไปก็ได้แล้วไปดูใหม่ว่าเราจะไป short ตรงไหน
ค่ะเสียตรงนี้เพื่อที่จะได้ตรงไหนโอเคค่ะ
นะครับ ต้องฮะคือฟิวเจอร์นะมันต้องดูแบบนี้อย่าไปดูแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเราไปบอกว่าเรา short มาที่988พอถึง901เนี่ยถ้าเราปิดไปเราขาดทุน เราก็จะถือสู้นะครับไอ้นั่นไม่มีวิธีการของฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็หลายท่านที่เข้า88 86เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ stop loss ก็ต้อง stop
ใช่คือต้องดูด้วยว่าวิธีของเราเราใช้วิธี stop loss แต่วิธีของคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้วิธี
ค่ะคุณผู้ชม
stop loss นะครับเราก็ต้องไปดูว่าวิธีการแนะนำทุนในฟิวเจอร์ของใครเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเหมาะกับเรา แล้วเราก็เอาไปพิสูจดู นะครับของเราเราใช้วิธี
ค่ะ
stop loss อย่างเดียวเลย
ค่ะถูก
ก็เรามีจุด stop loss ของเราเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญ
ค่ะ
ที่เรามีจุดที่แน่นอนเลยว่า stop loss ตรงไหน
ค่ะได้ค่ะ
นะครับเราไม่ใช่ stop loss 2.3 จุดทุกวัน
ค่ะ
นะครับ
<laughs> เป็นกลยุทธ์ใครกลยุทธ์มันนะคะแล้วแต่เหมาะกับเราไหม
ใช่ ใช่ เหมาะกับเราไหม
เราแบบใจไม่ด้านพอก็ถอยไป
คราวนี้ถ้าเรามาถามในเชิงทางเทคนิคดีกว่า
ค่ะ
ผมว่ามันเต็ม
ค่ะ
มันเต็มแล้วแถว912เนี่ย
พี่นิพนธ์ 912
มันเต็มแล้วสำหรับขา long นะฮะแล้วถ้าถามให้ผมไป long แถวนี้ไหมคือผมไม่ long
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะได้ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำก็ มันลงไปแต่มันก็ยังไม่เด็ดขาดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้มันอยู่ที่1369นะครับมันยังไม่ได้ปิดต่ำกว่า1363นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ปิดต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็น รออยู่
ทองคำรอนะคะ
นะครับรอแล้วอาจจะไป bet long ก็ได้ที่1363คือ bet long เข้าไปแล้วก็ถ้ามันปิดต่ำกว่าเราก็ stop loss ไปนะครับพอมันเด้งกลับขึ้นมาแล้วเราก็ค่อย short ลงไปนะครับทองคำผมเรียนนิดนึงอาจ ขาขึ้นที่ขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ตราบใดถ้ายังไม่ปิดต่ำกว่า1363เนี่ยอย่าไปบูมบามนะครับว่ามันเป็นไงครับมันลงแล้ว แต่ถ้ามันปิดต่ำกว่า1363เนี่ย คุณมั่นใจเลยว่ามันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะฮะ
ค่ะมีเงื่อนไข2แบบที่พี่นิพนธ์พูดค่ะค่ะค่ะจำไว้ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้เราก็เอามากำหนดกลยุทธ์ถูกไหมครับว่าเราจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าใครจะเล่นทุกวันเนี่ยเราก็ไปพูดไปแล้วกันว่าถ้าเราเล่นทุกวันทั้ง
ค่ะ
short ทั้ง long อ่ะสุดท้ายที่เราเล่นมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นเล่นมาจนถึงวันนี้ พอร์ตมันกำไรไหม
ค่ะค่ะ
แต่ ถ้าฟังจากผมพูดแล้วไปทำดูนะครับว่า ถ้า short ใหญ่เราเอานะฮะ short ที่ไม่มั่นใจเราไม่เล่นเลย
คือช็อตใหญ่เติม10ช็อตไม่มั่นใจเติม2
นะครับ ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ไม่เติมเลยไม่ได้งุนง่าน
ใช่แล้วเราไปเปลี่ยนใหม่
อดไม่ได้
เราลองไปเปลี่ยนใหม่คืออย่างนี้คุณม่อนฮะเราต้องตัดตัวเราวงจรออกจากวงจรการพนัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วงจรการพนันก็คือว่าวันนี้ทำอะไรดีวะวันนี้จะเล่นอะไรวะคือมันติดนะนึกออกไหมฮะ
อืม ติด
คือพยายามโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
ค่ะ
แบบเนี้ย มันเป็นขนาดนี้มันเดินมาถึงจุดที่มันยากด้วยไหมฮะ
ค่ะช่วง sideway มันยากอ่าค่ะ
มันยากยากก็ไม่เล่นเนี่ย เพราะว่า future มันเล่นได้ทุกวันเพียงแต่ว่าแทงขึ้นหรือแทงลงให้ถูกทาง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เท่าไหร่นะเอาให้ถูกทาง
อืมค่ะ
แค่นั้นเองมันก็ชนะละอันนี้ถ้าตรงนี้ไม่รู้จะแทงไปทางไหนหรือมันเดินมาถึงทางสองแพร่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
หยุดดูให้ชัดๆก่อนได้ไหม
ค่ะ
แล้วค่อยเล่นได้ไหม
ดีกว่า
ดีกว่านะครับแล้วก็บอกว่าทองคำถ้ามันปิดต่ำกว่า1363เนี่ยแสดงว่าเรามีจุดของเราถูกไหมครับแน่นอนว่าถ้ามันปิดที่นิวยอร์กต่ำกว่า1363เนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยเป็น short หมด ถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเราจะ bet แล้วบอกว่าเอาละตอนนี้มัน1368มันยังไม่1363จะ bet ไหม bet long เข้าไปเลย เพราะมันลงมาต่ำแล้วมันไม่หลุด
แต่ถ้าหลุดปึ้งลงมา
ถ้าหลุดมันหลุดตอนไหนก่อน4 ทุ่มมันหลัง4 ทุ่มมา
ตาย
ถูกไหมครับถ้ามันหลุดก่อน4 ทุ่มโอเค stop loss ทัน ถ้าหลุดหลัง4
ค่ะ
ทุ่มล่ะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่แน่นี่หว่าถ้าแน่ต้องบอกให้ได้
อืม
ไอ้ที่บอกแน่ๆนะครับตายมาแล้วกี่คนนะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
มันมีเงื่อนไขที่พี่นิพนธ์พูดถึง
ใช่เราต้องทำตามเทคนิคอ่ะ
อืม
เราต้องทำตามที่มันบอกเราอะไม่ใช่เราไปคิดว่ามันจะต้องหลุด363มันหลุดได้ยังครับตอนนี้มันยังไม่หลุด
ค่ะ ค่ะค่อยๆฟังค่อยๆจำนะคะเออ
มันก็ยังไม่ได้มีอาการว่ามันจะหลุด
ค่ะ ค่ะ
โอกาสหลุดมีถ้าคุณบอกว่าโอกาสหลุดมีงั้นคุณ short สิ
อืม
คุณกล้า short ไหมล่ะคุณก็ short เลยสิ ถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้วคืนนี้เด้งใส่หน้ากลับไป 1,400 ละ
อืมอืม
แล้วมันเด้งตอนที่4 ทุ่มไปแล้วคุณทำไงฮะคุณแก้ position ยังไง
ทำไม่ได้อ่า
คุณแก้ไม่ได้ไงถูกไหมครับ
ต้องเทรดตลาดนอกเอา
ใช่
อืม
คือเราอาจจะคาดการณ์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเล่น future นะครับหรือหุ้นเนี่ยแต่คาดการณ์แล้วเนี่ยไปถึงว่าเราต้องกำหนดกลยุทธ์ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เนี่ย
อ่าตอนนั้น
เราจะทำยังไงโดยเฉพาะขณะที่ตลาดมัน sideway
อืม
มันจะยากมากตลาดตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่มัน sideway ในแนวโน้มลงอยู่นะครับ
ค่ะ
มันยังไม่มีแนวโน้มขึ้นนะครับ
อืม
ตามๆกันไปนะครับ
ค่ะ ตามกันไปเดี๋ยววันเสาร์นี้เจอกันนะคะพี่นิพนธ์
วันเสาร์ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปเรียนวิชาก่อน
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วจะเข้าใจว่าถ้าเล่น future ถ้าทน30จุดไม่ได้อะ ก็ลำบากมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องทนได้นะครับ
ค่ะพวกเด็กฟิวเจอร์ใจเย็นใจใหญ่
แต่ต้องทนแบบมีหลักการ
ใจใหญ่
น้องเมื่อวานที่ถาม903จำได้ไหมครับ
ๆค่ะ
คุณก็ต้อง stop loss ถูกไหมครับที่ผมบอก
ค่ะ
คุณ stop loss ไปคุณก็รักษาไว้ละคุณไม่ได้ขาด
อืม
ถ้าคุณ stop loss ไปที่900.6 แล้วคุณมา short ที่907นะคุณก็ save ไป4จุดถูกไหม
อืม
อย่างน้อยคุณ save อ่ะคุณไม่ต้องถูก position ลากออกมาอีก4จุด แต่เพราะว่าอะไรเพราะมันลงไปเมื่อวานมันอุตส่าห์ลงไปคุณก็ไม่ปิดไง
อืม ค่ะ
เมื่อเช้ามันไม่โดดลงคุณไม่ปิด
อืม
มันให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้าคือถ้าจะลงเมื่อเช้ามันต้องลงต่อไปเลย ลงต่อไม่ถึงว่าลงลบ10จุดไปเลยมันไม่ได้ลงถูกไหมครับคุณก็ต้องรู้แล้วว่ามันไม่ลงละ นะครับ
อืมค่ะ
อืม
ได้ได้ค่ะค่ะเจอกันวันเสาร์พี่
โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ